สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำหรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ คลิปนี้เราจะขอคุยถึงหนังจากฮ่องกงเรื่อง สำคัญเรื่องหนึ่งที่มีคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเป็นน้องๆเพื่อนๆแต่คิดว่าน่าจะเป็นพี่ๆมากกว่านะคงจะเป็นพี่ๆที่จะขอให้พี่โอพูดถึงรีวิววิจารณ์สปอยยับเรื่องนี้ครับ เรื่อง Suk Suk ชื่อภาษาไทยว่าซุกที่เขาสุขที่เรา ซึ่ง ฟังชื่อภาษาไทยแล้วพี่โอค่อนข้างว่ามันน่าเกลียดอะ คือคำว่าซุกนี่สปอยตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะ วันนี้ ขอบอกก่อนว่า ใส่ prop สีม่วงเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นหนังสีม่วงนะครับแล้วก็เสื้อเหลือง เขาม่วงสายเหลือง อ้าว มันเป็นหนังเกย์เกย์แก่ตัณหากลับ จับคุณปู่มาทำเมียน้อยโอ้ย หนังเรื่องนี้เป็นหนังดีครับ นี่เห็นไหมเราตบแล้วก็จูบ ก็เป็นลักษณะของ กลุ่มคนประเภท LGBTQ ซึ่ง ได้รับความนิยมเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่โอคุยถึงหนังประเภทนี้นะครับมี ผู้ฟังน้องๆเพื่อนๆพี่ๆน่าจะเป็นพี่ๆมากกว่าแหละให้ความนิยมมากมาดูกันทีอย่างน้อยก็สองร้อยวิวเป็นประจำสม่ำเสมอและบางเรื่องได้ถึงพันวิวด้วยซ้ำนะครับ Suk Suk เป็นภาษาแคนโตนีสหรือกวางตุ้ง นะครับไม่ใช่ลาตุ้งมาตุ้ง ใช้กันที่ฮ่องกงหนังเรื่องนี้เป็นหนังฮ่องกงครับ เป็นเรื่องของคุณปู่สองคนคนหนึ่งคุณปู่คนหนึ่งอายุเจ็ดสิบและขับแท็กซี่อีกคนหนึ่งอายุหกสิบห้าเกษียณและไม่ทำอะไรละ สองคนนี้มาเจอกันในสวนสาธารณะ จะพูดถึงคุณปู่ที่ขับแท็กซี่ก่อน คุณปู่ที่ขับแท็กซี่เนี่ยเป็นคุณปู่ที่มีความโรคจิตรุนแรงมาก เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วมีเมียดีมากเลยคือคือคุณปู่นี่ นักแสดงชื่อไบโฮไบโปอะไรเนี่ยแบบว่าเมียเนี่ยพี่โอจำได้ชื่อพัทราอูนะครับ ได้รางวัล จากการแสดงเรื่องนี้ด้วยคุณปู่ก็ได้ด้วยนะครับแต่ว่าคนที่พี่โอชอบคือคุณปู่อีกคนหนึ่งที่อายุหกสิบห้าเนี่ยไม่ได้รางวัลอะไรเลยไม่ได้รับการเสนอชื่อด้วยซ้ำมั้ง เรื่องนี้ได้รางวัลแปดรางวัลจากการ เอ่อเข้าชิงในเทศกาลต่างๆเจ็ดรางวัลมาจากฮ่องกงและอีกหนึ่งรางวัลมาจากเบอร์ลินเยอรมันนะครับเยอรมัน คุณปู่ขับแท็กซี่ มีเมียแล้ว มีลูกแล้วลูกสอง ลูกชายหนึ่งลูกสาวหนึ่งหลานสาวอีกหนึ่ง ชีวิตครอบครัวอบอุ่นมาก รักลูกรักเมียมาก แต่ใครจะไปรู้ว่าคุณปู่แกแอบชอบผู้ชายมาตลอด และแกก็มีพฤติกรรมที่น่ารังเกียจมาก คือแกเดินดุ่มๆตามสวนสาธารณะ แกเข้าห้องน้ำสาธารณะ แกไปยืนฉี่ข้าง โถผู้ชายยืนแล้วก็ชำเลืองมองอย่างเงี้ย เราเคยเจอคนพวกนี้ใช่ไหมครับ เราเคยเจอแล้วเราไม่ชอบเลย พี่โอก็เคยเจอ พี่โอเคยเจอแบบนี้มาตลอดตั้งแต่เด็ก เพราะตอนเด็กพี่โอหน้าตาดีมาก <laughs> พูดเล่น ไม่ดีหรอกแต่ว่าเคยเจอและไม่ชอบเลย แต่คุณปู่แกมีพฤติกรรมอย่างนี้ วันหนึ่งแกก็มาเจอกับคุณปู่คนนี้ที่เกษียณมานั่งเล่นในสวนสาธารณะ คุณปู่คนนี้ เป็นคนดี พี่โอยืนยันว่าเป็นคนดี เพราะว่า แก ค่อนข้าง เชื่อมั่น เอ่อ แกทำตาม ความเป็นอยู่คือของแกน่ะ หมายความว่าแกไม่ได้รักผู้หญิง แกก็เลิกกับผู้หญิงไป แต่ทุกวันนี้ผู้หญิงคนนั้นก็ทิ้งลูกไว้ให้เลี้ยง แกก็เลี้ยงลูกด้วยความรับผิดชอบสูง นะครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เอ่อ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียของลูก เลี้ยงหลาน ที่จริงลูกก็มีงานทำนะ ลูกก็อยากจะให้แกเกษียณ แกก็เกษียณแล้ว แกเลี้ยงมาจนโตจนลูกเลี้ยงแกได้แล้ว แล้วแกก็มานั่ง ทอดอารมณ์ทอดหุ่ย ชมนกชมไม้ในสวนสาธารณะ ซึ่งกลางฮ่องกงก็ไม่ค่อยมีอะไรสวยงามนักหรอกนะครับ แล้วก็มาเจอกับคุณปู่คนนี้ คุณปู่ที่อายุมากกว่าที่ขับแท็กซี่เนี่ย เจอปุ๊บก็ยิ้มให้กันตามอัธยาศัยไมตรี สมมุติว่าพี่โอเจอใครพี่โอก็ยิ้มให้ แล้วคุณปู่อายุมากนี่ก็เข้ามาชวนไปตรงนู้นกัน อย่างนี้เลยอะไอ้คุณปู่ตัณหากับคนแรกเนี่ยอย่างนี้เลย สมมุติว่าพี่โอเป็นคุณปู่คนที่สองอายุหกสิบห้าพี่โอตกใจ เออเราเราเป็นเพื่อนกันก่อนดีไหมครับ อ่ะเหรอคุณปู่คนที่อายุมากกว่าอ่ะเหรอ งั้นไม่เป็นไรงั้นคราวหน้ากันแล้วกันแล้วก็ขอตัวไป คือคุณปู่คน คุณปู่แท็กซี่เนี่ย น่ารังเกียจมากๆครับพี่โอยืนยัน คือถึงพี่โอจะ ไม่ได้มีจิตใจฝักใฝ่สีม่วงสีเหลืองเหมือนอย่างตัวละครนะแต่พี่โอมีเพื่อนในวงการนี้เยอะมาก และพี่โอก็รักและเข้าใจและหลายๆคนให้คำปรึกษากับพี่โอเอ้ยพี่โอมาให้คำปรึกษากับหลายๆคนด้วย พี่โอก็เคยเจอคุณปู่ที่เป็นคนดีคนนี้แหละชื่อในเรื่องชื่อพี่หอยนะครับ ส่วนคุณปู่ใหญ่ชื่ออะไรไม่รู้ก็เป็น พี่แท็กซี่กับพี่หอยก็แล้วกัน พี่หอยก็ ตกใจไม่ได้ว่าอะไร แล้ววันต่อมา คุณปู่ก็บังเอิญมาเจออีก ทีนี้ก็ อ่ะคุยก็คุย จนในที่สุดก็มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันก็เป็นเพื่อนกันไปแล้วเป็นเพื่อนกันจริงๆและ เหตุการณ์ก็ผ่านไป จนถึงขั้น คุณปู่คนรองเนี่ย แกก็มีกลุ่มสังคมของแกแกเป็นสมาชิกชมรมเกย์แก่นะครับซึ่งในชมรมแกกำลังจะเรียกร้องขอ ที่พักคนชราบ้านพักคนชราสำหรับคนรักเพศเดียวกัน แกเห็นด้วยแต่แกก็อายที่จะบอกกับสังคมว่าแกเป็นคนประเภทนี้ อายลูกชายคือไม่รู้ลูกชายจะคิดยังไง รักลูกมากว่างั้นไม่อยากให้ลูกเสียหน้าไม่อยากให้ลูกเสียใจ แกเป็นคนดีมาก แต่แกก็ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนกลุ่มนี้อยู่ แล้ว แกก็มาพอใจแล้วก็ตกล่องปล่องชิ้นพาไปได้กันใน ในอะไรก็ไม่รู้ซึ่งพี่โอก็เกิดมาก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีที่แบบนี้อยู่ในโลกนะครับเป็น ตอนแรกก็เข้าใจว่ามันเป็นโรงอาบน้ำแต่ว่าไปถึงก็ได้ผ้าเช็ดตัวมาแล้วก็มีผู้ชายหน้าตาดีมากมายถอดเสื้อผ้าแล้วก็มีห้องเล็กๆมืดๆแล้วก็มีห้อง คือหลังจากมันจะมีกุญแจ กุญแจไม่รู้ว่าเป็นกุญแจห้องหรืออะไรนะครับก็ อาจจะไว้ใช้เข้าห้อง แล้วก็มีการ เป็นห้องสำหรับผสมกันนะครับ ก็คุณปู่ทั้งสองปู่เนี่ยก็ผสมกันในห้องห้องหนึ่งแล้วก็ติดใจก็เจอกันเรื่อยมา ไม่รู้ว่าที่แบบนี้ในเมืองไทยมีหรือเปล่านะครับแต่ว่า ในฮ่องกงมีน่ากลัวมากแล้วก็ แปลกใจมากแหละก็ก็ก็คือมีที่แบบนี้เขาก็ได้เจอกันแต่ มีวันหนึ่ง ลูกไม่อยู่ก็พาคุณปู่ใหญ่ มากินข้าวที่บ้าน เอาละเริ่มเริ่มเริ่มลามถึงบ้านแล้ว คุณปู่ใหญ่มีลูกสาวจะแต่งงานก็ชวนคุณปู่เล็ก คุณหอยพี่หอยปู่หอย ไปงานแต่งงานมาเจอกับครอบครัวภรรยา มา เห็น มาเห็นภาพบาดตาก็คือคุณปู่เล็กที่แกเป็นเมียน้อยอ่ะแกก็มาเห็นความอบอุ่นของคุณปู่ใหญ่ คุณปู่ใหญ่แก รักคุณปู่น้อยก็จริงแต่แกทำลายความรู้สึกของคุณปู่น้อยมากๆ แต่คุณปู่น้อยก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแกคุณปู่ใหญ่ก็มีครอบครัวแล้วแกก็พร้อม ที่ แกเป็นคนดีอ่ะครับพี่โอยอมรับว่าแกเป็นคนดีมาก แต่พี่โอเกลียดคุณปู่ใหญ่มาก คุณปู่เล็กเนี่ยเป็นคนเชื่อมั่นในพระเจ้าถือคริสเตียน ก็ชักชวนให้คุณปู่ใหญ่เข้าคริสต์ด้วย แกถือคริสต์จาก การที่ลูกชายแกถือคริสต์ลูกชายมาชักชวน ไม่รู้เป็นไรนะครับ คนคริสต์ชอบชวนให้คนศาสนาอื่นเข้าศาสนาตัวเอง ไม่เห็นศาสนาพุทธหรือศาสนาอิสลามจะไปชักชวนคนมากขนาดนี้เลย ก็มีชักชวนก็มีแต่พูดถึงแต่ไม่ได้ไม่ได้ดึงกันอย่างอย่างที่เห็นในเรื่องหรืออย่างที่เห็นข้างบ้านนะครับ หรืออย่างที่แจกแผ่นพับแจกใบปลิวดึงมือเข้าโบสถ์อะไรอย่างเงี้ย มี จูงมือไม่ใช่ดึงมือพี่โอพูดผิด ก็ คุณปู่ใหญ่แกก็ไม่เอาเพราะว่าแกไม่เชื่อถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แกบอกว่าเพื่อนแกว่ายน้ำมาจาก ว่ายน้ำมาจากเมืองจีนมาถึงนี่มีเครื่องรางเต็มตัวหมดยังจมน้ำตายได้เลย แต่คุณปู่เล็กก็ให้เหตุผลว่า เครื่องรางคือไม้กางเขนเนี่ย ถ้าคือถ้าเข้าเข้าคริสต์แล้วเนี่ยไม่ใช่อาจจะไม่เกี่ยวกับเครื่องรางหรอกถ้าเข้าคริสต์แล้วเวลาตายไปแล้วจะได้รู้ว่าอยู่ที่ไหนสามารถเจอกันได้หลังในชีวิตหลังความตาย คุณปู่ใหญ่ก็ไม่เชื่อก็ไม่ไม่รับนะครับ ก็เป็นแง่มุมเล็กๆอีกแง่มุมหนึ่ง แต่แง่มุมใหญ่ก็คือสุดท้ายแล้ว คุณปู่ใหญ่ ก็เลือกครอบครัว ก็มาคืนไม้กางเขน ให้กับคุณปู่เล็ก คุณปู่เล็กก็ เดียวดายต่อไป สนับสนุนกลุ่มเกย์ตั้งบ้านพักคนชราต่อไป แต่คุณปู่เล็ก ตัดสินใจครั้งสุดท้ายไม่รู้ว่าเป็นการบังเอิญหรือว่าเป็นการตัดสินใจ เปิดวิทยุว่าตัวเองเปิด เปิดทีวีครับว่าตัวเองกำลังฟังรายการเกย์อยู่ให้ลูกชายได้ยิน ไม่รู้ว่าแกตั้งใจหรือเปล่านะ ลูกชายไม่ว่าอะไร ลูกชายบอก พ่อมันดึกแล้วเบาเสียงหน่อยแต่ลูกชายยืนฟังอยู่เป็นสิบนาทียืนฟังอยู่นาน ความรักความอบอุ่นในครอบครัวมันสำคัญมากครับเรื่องนี้ พี่โอดูแล้วซาบซึ้งตรึงใจในความรักแต่พี่โอไม่เห็นด้วยกับ การทำผิดศีลธรรมอย่างร้ายแรงของคุณปู่ ใหญ่คุณปู่แท็กซี่ และ ความเป็นคนที่ใจอ่อนยอมตกเป็นเมียน้อยของคุณปู่หอย ก็เสื่อมเสียศีลธรรมเหมือนกัน แต่ แกก็ตก คือแกก็ยอมอ่ะ แล้วแกก็เหมือนพร้อมจะจากไป เรื่องนี้ พี่โอดูแล้วพี่โอก็รู้สึก ว่ามัน สมจริงเกินไป เราอยากดูหนังนะอยากดูหนังหนังที่มันมี อะไรที่พิเศษกว่าชีวิตจริงเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เราพบเห็นได้ในปัจจุบันเราเห็นเกย์แก่บ้ากามตัณหากลับโรคจิตอย่างคุณปู่ใหญ่ที่มาแอบดูคนในห้องน้ำ แล้วก็ แต่พี่โอไม่รู้ว่าไอ้การชวนแบบเจอคนในที่สาธารณะเจอก็ปุ๊บอ่ะไปตรงนั้นกันอันนี้มันเรื่องจริงหรือเปล่าถ้าเป็นเรื่องจริงมันก็ โรคจิตมากๆเลยนะครับ แล้วในเรื่องเนี่ยแล้วในเรื่องที่คนแก่มาปิ๊งกันเนี่ย พี่โอก็ไม่เคยเห็นในประเทศไทย ในประเทศไทยพี่โอเห็นแค่คนแก่คนสูงวัยกับเด็กวัยรุ่นไปไหนมาไหนด้วยกัน อันนี้เห็นบ่อย ซึ่งบ้านเรามันจะมีแบบว่าบุคคลประเภทแมวมองและบุคคลประเภทอยากดังไปด้วยกัน อันเนี้ยอันนี้จะเจอเยอะนะครับ คนเด็กเล็กๆจะชอบคนสูงวัย แล้วคนวัยทองเนี่ยก็จะชอบเด็กเล็กๆ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทย สม่ำเสมอ แต่ในเรื่องนี้จะมีแต่คนสูงวัยคบกันเอง ผสมกันเอง ซึ่งพี่โอไม่ค่อยเห็น ในเรื่องมีแค่ คู่เดียวที่เห็นสูงวัยกับเด็กเล็กนะครับ ในเรื่องก็มีชอบเด็กเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรกัน แต่ว่ามีคู่เดียวที่ได้กัน แล้วเขาก็บอกว่า โอ้โห ทำไมแฟนคุณเด็กจังอะ เราคบกันมาสิบปีแล้ว โอ้โห งั้นสิบปีมันก็เด็กกว่านี้อีกสิ สงสัยได้กันตั้งแต่มัธยมนะ เออ เอาเป็นว่าดูเรื่องนี้แรกๆพี่โอก็เครียดอึดอัด เพราะว่าไม่อยากจะให้ใครเห็นว่าเราเข้ามาดูหนังเกย์แก่ตัณหากลับนะครับ คือแค่ดูหนังเกย์แก่ก็แย่แล้ว เข้าโรงนี้ก็ต้องแบบว่ามองซ้ายมองขวา เพราะเรื่องนี้มีตัวอย่างชัดเจนว่ามันเป็นหนังเกย์นะครับ เรื่องที่แล้วพี่โอดูแบบไม่รู้ตัวคือ Pain and Glory ไม่รู้ตัวก็ไม่ได้น่ารังเกียจอะไร แล้วเรื่องนั้นเข้าชิงรางวัล แล้วก็มีองค์ประกอบอื่นๆที่น่าดู มากในหนังเรื่องนั้น แต่เรื่องนี้เน้นเกย์เอากันจะจะ ชัดๆ เรื่องนั้นปากบดขยี้กันอันโตนิโอแบนเดรัส ยังรู้สึกสยดสยอง แต่เรื่องนี้ถอดเสื้อผ้าผสมกันเลยครับ ถึงจะไม่เห็นอวัยวะก็เถอะ แล้วแบบว่ามือเนี่ยลูบไล้ไปตามร่างกายที่เหี่ยวย่น ซุกไซซอกคอแบบ อื้อหือ ดูแล้วช่างเกิดอารมณ์เป็นอย่างยิ่ง อารมณ์ปลงนะครับ อารมณ์ปลงดูแล้วอยากจะละทางโลก ก็ ให้ ความสมจริง ของเรื่องนี้ ความที่คือคือสาเหตุที่เรารู้สึกเพราะว่าเราอินไปแล้วไงครับ เรา เราอินแล้วเราก็ตาม แล้วไม่งั้นเราไม่รู้สึกว่าเกลียดคุณปู่ใหญ่ แล้วก็สงสารคุณปู่เล็ก คุณปู่หอยหรอกนะ ก็เท่ากับว่าเราเข้ากลับไปกับเนื้อเรื่องได้ เราก็ให้เจ็ดเต็มสิบ ความรักครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ซึ่งในที่สุดหนังก็ให้เห็นว่าเลือกครอบครัวดีที่สุด ครอบครัวของเราอย่าเลือกชู้นะครับ ก็ คุณปู่ใหญ่ก็ทำเพื่อครอบครัว ครอบครัวจะมีลูก ลูกสาวจะแต่งงาน ลูกเขยไม่มีงานทำ ไม่มีอาชีพ อ่า ก็ออกตังค์ให้จัดงานแต่งงาน ขับรถแท็กซี่ อ่า เอารถแท็กซี่ไป คุณปู่ใหญ่ก็จะได้มาดีดากับคุณปู่หอยได้เต็มที่ แล้วส่วนคุณปู่หอยพอหลังจากโดนเลิกแล้ว ก็ อยู่คนเดียวลำพังต่อไป บ้านพักคนชราก็อยู่ไม่ได้แต่ลูกชายแกรักแกมากนะครับ ก็คิดว่าทั้งคู่ก็จะมีชีวิตจบที่ happy ending ต่อไป ความสมจริงในเรื่องนี้มันก็เลยทำให้พี่โอให้เจ็ดเต็มสิบไม่มีอะไรที่มัน เกินกว่าที่เราจะคาดคิดและสิ่งที่หนังนำเสนอในเรื่องอย่างที่พี่โอว่าพี่โอไม่เคยเห็นอย่างเช่นไอ้ห้องลับๆที่ไปผสมกันนะครับอันนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงน่าจะมีอยู่จริงเพียงแต่ว่าเราไม่รู้เพราะว่าเราเคยได้ยินมาว่ามันมีโรงอาบน้ำที่ต้องถอดเสื้อผ้าหมดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ในในประเทศไทยอาจจะไม่มีก็ได้นะในประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นคนแก่บ้ากามโรคจิต ยืน ช่วยตัวเองอยู่ในห้องน้ำตามโถฉี่แล้วก็ยืนมองอวัยวะของคนอื่นอยู่เสมอๆในห้างสรรพสินค้าใน ที่ต่างๆทำให้เด็กวัยรุ่นอย่างเราต้องหลบเข้าห้องน้ำเป็นประจำนะครับ ก็ ระวังตัวไว้ว่างก็ดีก็ดูๆหน่อยถ้าแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีใจชอบทางนี้ก็ขอให้ ปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็อย่าไปตกร่องปล่องชิ้นกับใครง่ายๆพี่โอก็เคยให้คำปรึกษาไปหลายคนนะ อย่าไปอะไรกับใครง่ายๆไม่ใช่ว่าเจอกับปุ๊บอย่างคุณปู่มาชวนไปตรงนั้นกันเราก็ต้องตอบว่าเอ้ย ตอบแบบคุณปู่หอยอะรู้จักกันก่อนดีไหมเป็นเพื่อนกันก่อนเถอะ เรายังไม่รู้จักกันเลยจะอะไรกันแล้วโรคเอดส์มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับกับความรักไม่ว่าจะเป็น LGBTQ หรือไม่ก็ตาม พี่โอเอามาพูดนี่พี่โอไม่ได้แอนตี้คนกลุ่มนี้เลยนะพี่โอรักคนกลุ่มนี้เพราะคนกลุ่มนี้รักพี่โอมาก แล้ว น้องๆบางคนก็น่าน่ารักมีมีใจให้กันและกันมาตลอดนะครับแล้วสนับสนุนพี่โอมาตลอดพี่โอซาบซึ้งเป็นอย่างดี เรื่องนี้ ชื่อภาษา อังกฤษว่า Twilight's Kiss Twilight ก็หมายถึงคน วัยทองวัยดึกนะครับบ้านเราเรียกวัยดึกแต่ว่าฝรั่งเขาเรียก Twilight ก็คือวัยโพลเพลยังไม่ดึกแต่บ้านเราเล่นซะดึกเลยนะครับก็ ภาษาที่เพราะๆของบ้านเราก็คือวัยทอง Suk Suk เป็นจีนกวางตุ้ง แต่ ถ้าเป็น ภาษา เอ่อจีนกลางแมนดารินเขาอาจจะออกเสียงว่าชิวชิวไปไปให้พ้นอะไรเงี้ยนะ พูดเล่นนะครับ แต่ว่าชื่อภาษาไทยพี่โอไม่ชอบเลยซุกที่เขาสุขที่ใจ สุขที่ใจโอเค แต่ซุกเนี่ยซุกมันเป็นความหมายที่น่าเกลียดมากครับมันหมายความว่า หลบหมกซ่อนให้มิดชิดเช่นแอบอยู่ในซอกในหลืบ ในช่อง แคบๆซุกที่เขาก็คือเอาตัวเรานี่แหละไปหลบไปหมกไปแอบในซอกในหลืบของคนอีกคนหนึ่ง นึกภาพตามแล้วมันก็น่าเกลียดแล้วมันก็น่าเกลียดอย่างในเรื่องจริงๆแต่เราไม่ต้องแสดงออกทางชื่อเรื่องก็ได้นะครับยังดีนะแค่ซุกเฉยๆไม่มีซุกไซ ถ้าซุกไซเขาสุขที่เรานี่สุขที่ใจนี่แบบ พี่โอคงจะแบบว่าแอนตี้ชื่อเรื่องภาษาไทยมากๆก็ ถ้าชื่อภาษากวางตุ้งมันสุกๆอยู่แล้วเราตั้งทับศัพท์ว่า Suk Suk มันก็มันก็เพราะดีแล้วก็ได้ความหมายในภาษาไทยแล้วก็ไม่น่าเกลียดด้วยไม่ใช่ว่าซุกซุกซุกคือ หลบในซอกในหลืบของคนอีกคนหนึ่งอ่ะ อาจจะเป็น Suk Suk แบบซุก Suk Suk เอ็ม เค อะไรอย่างเงี้ย Suk Suk ก็คือเป็นคำซ้ำของคำว่าสุขไม่ใช่ซุกที่แปลว่า หมกในซอกในหลืบ ครับ ก็ นั่นแหละความเห็นของพี่โอความเห็นส่วนตัวนะครับแต่ก็ขอบคุณที่เอาหนังหลากหลายมาฉายให้เราชมในช่วงที่เราไม่มีหนังให้ชมกัน เป็นหนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่งได้รางวัลด้วยแล้วก็ ขวัญใจ LGBTQ นะครับผู้กำกับคนนี้กำกับแต่หนังประเภทนี้แหละเรื่องแรกของเขาชื่อเรื่องว่า Yellow Fever นะครับหรือไข้เหลือง ก็ แต่ปกของเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องผู้ชายสองคนกำลังจะซุกซบกันอีกแหละก็ไม่รู้ว่าไข้เหลืองเนี่ย อาการไข้ตัวร้อนมันถึงหมายถึงไข้เหลืองจริงๆหรือว่า หมายถึง ความเร่าร้อนรุนแรงที่เกิดจากความเสน่หา ของสายเหลือง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแหละนะครับ เรื่องนี้มีอีก อย่างหนึ่งที่พี่โออยากจะพูดถึงว่าสำคัญมากแล้วก็อยากให้จะไปดูบทบาทของคุณพี่ภัทราอู ซึ่งแสดงเป็นนางเอก ของตัวจริงเป็นภรรยาของคุณปู่แท็กซี่ เธอไม่ต้องแสดงอะไรมากเลย แค่ แววตานิ่งๆเงียบๆไม่เคยพูด พูดนิดเดียว แล้วนอกนั้นใช้ความนิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดความนิ่งเนี่ย มันมีค่าเหนือกว่าความพูดเป็นร้อยคำพันคำ นิ่งแปลเพราะว่าฉันรู้ นิ่งหมายความว่าฉันยอม นิ่ง หมายความว่า ไม่เป็นไร อย่างเงี้ย ไปดูได้นะครับว่าผู้หญิงคนนี้ แสดงดีกว่าคุณปู่แท็กซี่ซึ่งแสดงเยอะทั้งเรื่องอีก ควรค่าแก่การได้รางวัลมากๆแล้วคนที่ควรได้รางวัลอีกคนหนึ่งก็คือคุณปู่รองคุณปู่หอยนี่แหละ พี่โอชอบมากแต่คุณปู่ใหญ่พี่โอไม่ชอบเลยคงจะแสดงดีจนพี่โอไม่ชอบนั่นแหละนะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดเมื่อกี้นี้เรื่อง Suk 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 เนี่ยภาษากวางตุ้งภาษาภาษาจีนไอ้คำจีนตัวเนี้ย มันแปลว่าลุง ไม่รู้ว่า พอซ้ำกันสองตัวแล้วเป็นคำว่าลุงลุงหรือเปล่าลุงกับลุงสองคน ซึ่งที่จริงในเรื่องสองคนนี้ไม่ได้เป็นลุงของใครนะครับอาจจะเป็นหมายถึงว่าคนสูงอายุที่คนทั่วไปเรียกว่าลุง แต่ในเรื่องนี้ในครอบครัวของแกแกเป็นปู่ทั้งคู่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความหมายของภาษาจีนตามพี่โอเข้าใจเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า แต่พี่โอก็เลยเรียกลุงสองคนนี้ว่าปู่มาตลอดตั้งแต่ต้นคลิปนะครับแต่เขาบอกว่ามันแปลว่าลุง อ่ะลุงลุงปู่ปู่นั่นแหละ ชอบใจให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องของสะสมเรื่องสนุกกับภาษาไทยก็มาเม้นคุยกันได้นะครับชอบใจกด subscribe กดกระดิ่งไลค์วิวแชร์ไม่เอาเก้าอี้ล้อหมุน เอาไลค์วิวแชร์ ติดตามเป็นเพื่อนเฟซกันได้ เม้นด้วยคำสุภาพนะครับมาคุยกันทั้งใน youtube ดอท คอม สแลช OKnitithep นี้หรือ facebook ดอท คอม สแลช OKnitithep และเป็นเพื่อนเฟซที่ facebook ดอท คอม สแลช nitithep ok ก็ได้เจอกันในคลิปต่างๆหรือจะเจอกันในไลฟ์ประมาณเดือนละสองครั้งก็ได้ คุยกันในเฟซก็ได้ แล้วพบกันในคลิปต่างๆครับถ้ายังไม่เจอคลิปใหม่ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆย้อนกลับไปดูไลฟ์เก่าๆได้ สำหรับคลิปนี้ยาวมากเลยไม่น่าเชื่อ คุยแค่นี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ